สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดน่านนะครับมาอยู่กับ Honda CR-V e:HEV ใหม่นะครับซึ่งคันนี้เนี่ยถือว่าเป็น generation ที่ 6 นะครับแล้วก็ได้รับการ minor change รายละเอียดต่างๆครับเนื่องจากว่าการแข่งขันในตลาดรถของกลุ่ม C segment SUV เนี่ยมันมีความดุเดือดมากๆนะครับในวันนี้เนี่ยรถจีนแบรนด์จีนเยอะนะครับแล้วก็แบรนด์ญี่ปุ่นก็แข่งขันกันเองครับรวมถึงแบรนด์เกาหลีต่างๆครับมีหมดเลยในกลุ่มนี้ C segment SUV นะครับระดับราคาก็ หลักไม่ถึงล้านก็มีจนไปถึงล้านกว่าๆก็มีนะครับดังนั้น Honda CR-V ซึ่งอยู่ในตลาดในประเทศไทยมาถึงวันนี้เนี่ยต้องมี 20 กว่าปีนะครับรวมทั้งหมด 6 generation รุ่นนี้ต้องมีการปรับรายละเอียดเพื่อรับกับการแข่งขันนะครับในแง่ของการปรับมีอะไรบ้างเอาหลักๆนะก็คือการตัดเครื่องยนต์ที่เป็น 1.5 ลิตรเทอร์โบออกไปเลยเพราะว่าเขาจะเน้นที่ตัว e:HEV หรือ ไฮบริดของ Honda ซึ่งเป็นจุดแข็งของเขานะครับอีกอย่างก็คือการตัดรุ่นที่เป็นแบบ3แถว7ที่นั่งออกไปนะครับเพราะว่าตัว3แถว7ที่นั่งของ Honda CR-V เนี่ยเบาะนั่งแถว3ค่อนข้างเป็นจุดที่บอดนะครับเพราะว่านั่งแล้วอึดอัดนะครับดังนั้นในวันนี้เนี่ย Honda CR-V ก็จะมีเฉพาะขุมพลังที่เป็น e:HEV นะครับก็คือเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับก็คือตัวหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่ปั่นกระแสไฟฟ้านะครับอีกตัวนึงทำหน้าที่ช่วยในการขับเคลื่อนนะครับพละกำลังที่ให้มาคือ207แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่335 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองโดยรวมนะอยู่ประมาณทัก 19-20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อหรือ4ล้อนะครับก็มีอัตราสิ้นเปลืองประมาณนี้นะครับนั่นคืออัตราสิ้นเปลืองตาม Eco Sticker นะครับแล้วก็ในรุ่นย่อยนะครับเขาก็มีการ ปรับรุ่นย่อยต่างๆนะครับก็คือรุ่นเริ่มต้นก็คือ e:HEV ตัว E เนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ 1,399,000 บาทครับไม่ถึง 1,400,000 บาทได้ขับ Honda CR-V นะครับแล้วก็ไปที่ตัวท็อปคือรุ่น RS ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 1,729,000 บาทนะครับแต่คันนี้ครับคุณผู้ชมเป็นตัวที่เสริมเข้ามาแล้วก็น่าสนใจมากคือเป็นรุ่น RS นะครับคือตกแต่งพิเศษเป็น RS นะแต่เป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อนะครับราคาอยู่ที่ 1,659,000 บาทจุดเด่นของเขาก็คือ ขับเคลื่อน2ล้อคือไม่ต้องดูแลในเรื่องของระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับระดับราคาก็ถูกกว่าตัวขับเคลื่อน4ล้อถึง 70,000 บาทนะครับวันนี้นะครับเราจะเดินทางด้วยรถคันนี้นะครับจากที่ตัวเมืองน่านนะครับมุ่งหน้าสู่บ้านสะปันนะครับแน่นอนครับต้องผ่านบ่อเกลือผ่านถนนหมายเลข3นะครับแล้วก็เป้าหมายของเราคือบ้านห้วยหมีนะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวที่เขาบอกว่าสวยมากนะครับน่าไปเที่ยวมากๆนะครับรูปแบบการเดินทางรวมถึงรายละเอียดของรถคันนี้นะครับทั้งหมดนี้ ติดตามได้ใน Autolife on Tour ครับ ก็ขับตัว Honda CR-V รุ่น RS ขับเคลื่อน2ล้อคันนี้กันมานะครับ มือแรกเป็นพี่แหม่มนะ แล้วก็เดินทางมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ จากตัวเมืองน่านเนี่ยผ่านถนน ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของการเดินทางสู่บ่อเกลือ แล้วก็ไปที่บ้านสปันเลยนะ คือด้านหลังของเราเนี่ยจะเป็นถนนหมายเลข3คุณผู้ชมเห็นป่ะหมายเลข3นะครับ แล้วก็คนที่เดินทางมาบนเส้นทางนี้นะครับ ก็นิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อจากตรงจุดนี้นะ ไปที่บ้านสปันนะครับ อีกระยะทางอยู่สักประมาณอีกสัก 80 กิโลเมตรนะครับ ไปด้วยกันเลยคุณผู้ชม โอเคครับ ก็สลับมือกันนะครับ ช่วงแรกเนี่ยก็เป็นทางพี่แหม่มนะครับ จากมอเตอร์รันนิ่งเนี่ยก็ทำหน้าที่ขับจากตัวเมืองน่านจนมาถึงตรงจุดชมวิว แล้วก็ ถนนหมายเลข3ครับแล้วผมก็ขับต่อขึ้นมานะครับ มุ่งหน้าสู่บ่อเกลือแล้วก็บ้านสปันครับ ก็ตอนนี้เนี่ยระยะทางก็เหลืออีกประมาณสัก 20 กว่ากิโลเมตรจะถึงที่ บ้านสปัน แล้วก็จุดที่เราจะถ่ายรูปกันก็คือผาห้วยหมีนะครับ ตรงนั้นเนี่ย ก็จะเป็นจุดที่เราจะ ไปรีวิวรถกันอะไรต่างๆนะครับ เส้นทางนี้บอกเลยว่า เส้นนี้เนี่ยผมขับขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะครับ เมื่อ 2-3 เดือนก่อนก็ขับขึ้นมากับพี่แหม่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Honda เนี่ยแหละ ทางมีแค่ 2 โค้งนะพี่แหม่มเนอะมีโค้งซ้ายกับโค้งขวา <laughs> นะครับ แล้วก็ ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ กับ Honda CR-V คันนี้เนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งที่ เมื่อกี้ลองเปิด Google ดูนะครับ เฮ้ย Honda CR-V เนี่ยอยู่ในตลาดบ้านเรา คุณผู้ชมว่ากี่ปีละ <laughs> คืองี้ Honda CR-V Generation แรกเนี่ยเปิดตัวในบ้านเรานะครับ ก็คือปี 2539 นะครับ มาถึงวันนี้เนี่ย 29 ปีเกือบ 30 ปีแล้วเขาอยู่กับ ตลาดรถยนต์บ้านเราเนี่ยมาเกือบ 30 ปีผ่านมาทั้ง 6 Generation จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ถือว่านานมากนะ อย่างที่พูดตั้งแต่ตอนต้นก็คือเขามีการตัดในเรื่องของเครื่องยนต์สันดาปภายในล้วนก็คือ 1.5 ลิตรเทอร์โบเนี่ยออกไปเลย ก็เหลือเฉพาะ เครื่อง 2.0 ลิตร พร้อมกับระบบไฮบริด eHEV นะครับ แล้วก็ตัดรุ่นย่อยปรับรุ่นย่อยนะครับ ก็เหลือทั้งหมด 5 รุ่นก็คือเริ่มที่รุ่น E เนี่ยที่ผมบอกก็คือราคา 1,399,000 บาท ออปชั่นก็น้อยหน่อยนะครับ แล้วก็มาเป็น ES นะครับก็ 1,500,000 กว่าบาทก็มีเรื่องของออปชั่นต่างๆนะครับ แล้วก็มีรุ่น Hunt นะครับก็คือเป็นการเอาตัว ES เนี่ยมาปรับมาเพิ่มในเรื่องของออปชันการตกแต่งให้มีความ adventure มากขึ้นนะครับ แล้วก็มาที่ตัวคันนี้ก็คือ RS ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ แล้วก็ RS ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ราคาก็แตกต่างกันตัวคันนี้เนี่ยก็ 1,600,000 59,000 บาท ขณะที่ถ้าเป็น RS ขับ 4 เนี่ย ราคาเท่าเดิมก็คือ 1,729,000 บาทนะครับ จุดแตกต่างก็คือเรื่องของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อกับ 2 ล้อเท่านั้นเองนะครับแต่เรื่องของระดับราคาห่างกันอยู่ที่ 70,000 บาท คันนี้ได้อะไรบ้าง โอ้มาครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ADAS ที่มาเต็มระบบเตือนกันชนด้านหน้าเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเตือนเมื่อรถออกนอกเลนดึงกลับอัตโนมัติ ระบบ blind spot อะไรต่างๆเนี่ยก็ให้มานะครับ แล้วก็ตัด Honda Lane Watch ไปนะครับ แล้วก็ มี blind spot 2ฝั่งเข้ามานะครับ เตือนเมื่อมีรถมาด้านข้างอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะใส่เข้ามาในรถคันนี้รวมถึงเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับจอตรงกลางที่แสดงผลก็มีความชัดเจนนะครับ พร้อมกับจอด้านหน้าของผมที่แสดงเรื่องของมาตรวัดต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ได้ก็คือนี่หลังคาซันรูฟนะครับเป็นไฟฟ้านะรวมถึงเรื่องของระบบไฟฟ้าต่างๆ ที่ให้มาเบาะนั่งคู่หน้าก็เป็นไฟฟ้า แล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับ พร้อมกับระบบเป่าลมเย็นต่างๆนะครับ <laughs> ทางสะเทือนนิดนึงนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ น่าสนใจก็คือในเรื่องของรุ่นย่อยก็คือเรื่องของ ตัว RS ขับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นรุ่นที่เสริมเข้ามาแล้วทำให้หลาย ๆ คนที่บอกว่าเฮ้ยไม่อยากไปถึง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไม่ได้ต้องการใช้นะแต่ว่าต้องการ เรื่องของการตกแต่งแบบ RS <laughs> คือบางคนเนี่ยอยากได้ชุดแต่ง RS ไงก็คือชอบความเป็นสปอร์ตของ RS นะแต่ไม่ต้องการที่จะจ่ายไปเพื่อแลกกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไม่ได้ใช้อยู่ในกรุงเทพอะไรเป็นหลักนะครับก็สามารถเลือกคันนี้ได้ก็คือ RS ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ4x2 นะครับระดับราคาก็ถูกลงไปย่อมเยาสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการขับขี่นะครับก็บนเส้นทางอย่างนี้เนี่ยผมว่า Honda เขามีอะไรอยู่ในใจอย่างนึงก็คือเฮ้ยบางคนบอกว่ารถขับเคลื่อน2ล้อขับขึ้นเขาอย่างนี้จะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็พาเรามาขับขึ้นสู่บ้านสะปันเนี่ยระยะทางตั้งแต่ตัวเมืองน่านถึงบ้านสะปันก็อยู่สักประมาณ100ไม่เกิน150กิโลเมตรแต่ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็ทางคดเคี้ยวอย่างที่ผมบอกคือขึ้นเขาอ่ะขึ้นเขาเราไม่เคยเห็นทางลงเขาเท่าไหร่เพราะเป้าหมายของเราคืออยู่บนเขานะครับแล้วก็ทางคดเคี้ยวอย่างที่บอกเนี่ยใช้พวงมาลัยค่อนข้างเยอะนะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับคือคันนี้เนี่ยเขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองตาม Eco Sticker ที่ 19.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ พอเจอทางอย่างนี้เนี่ย เรื่อง15 16 ตัดไปเลยนะตอนนี้เนี่ยเราขับกันมาเนี่ยประมาณสัก100กิโลเมตรเศษๆนะครับ 12.9 กิโลเมตรเอเวอเรสต์เนี่ยผมถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น่าเกลียดนะเพราะว่าทางอย่างนี้นะครับแล้วก็รถที่มีตัวถังขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เส้นทางที่ต้องใช้คันเร่งค่อนข้างเยอะเนี่ยแม้ว่าจะมีระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะแต่ก็ 13 กิโลเมตร 12 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยถือว่าโอเคนะครับกับเส้นทางอย่างนี้นะครับเอาล่ะเราเดินทางมาอีกสักระยะหนึ่งครับเราจะไปที่บ้านสะปันแล้วก็เดินทางไปที่บ้านห้วยหมีนะครับซึ่งเป็นจุดที่เราจะไปถ่ายรูปกันนะครับแล้วไปพูดกันถึงบทสรุปของ Honda CR-V e:HEV รุ่น RS ขับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้ครับคุณผู้ชม มาครับคุณผู้ชมครับจากทางเรียบๆนะครับที่เดินทางจากตัวเมืองน่านนะครับ มาถึงบ่อเกลือผ่านมาที่บ้านสะปันนะครับก็100กว่ากิโลเมตร จากบ่าย 2:30เนี่ยเราก็ขับมานะครับเป้าหมายของเราเนี่ยจะอยู่ก็คือจุดชมวิวแล้วก็ลานกลางเต็นท์ บ้านห้วยหมีนะครับ ซึ่งอยู่บนภูเขาเลยอยู่ตรงแยกออกจากทาง ที่เป็นที่พักของบ้านสะปันออกมาประมาณสัก 13 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าเส้นทางเนี่ยมันเป็นทางฝุ่น อย่าเรียกว่าเส้นทางเลยมันเป็นทางเหมือนทาง เป็นทางฝุ่นแต่เป็นทางหินกรวดหินใหญ่เลยนะก็ขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ใช้ความเร็ว ไม่ได้นะครับอยู่ประมาณสัก 10 20 ไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเพราะว่าทาง 13 กิโลเมตรเนี่ยเขาระบุเลยว่าใช้เวลาอยู่สักประมาณ 40 นาทีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตลอดเส้นทางมันจะมีทั้งทางฝุ่นแล้วก็มีทางนี้ด้วยนะ เหมือนทางคอนกรีตถนนคอนกรีตนะครับแต่เป็นถนนคอนกรีตที่
สองล้อ
คือต้องประคองล้อให้อยู่ ในถนนคือเขาทำเฉพาะถนนให้ล้อวิ่ง
ให้ล้อวิ่ง
ให้ล้อวางได้นะครับถ้าหลุดไปจากนั้นเนี่ยก็ตกถนนนะครับก็ต้องวิ่งบนทางเหมือนทางฝุ่นทั่วไปนะครับสลับไปกับทางที่เป็น dirt road นะครับอย่างดีนะที่วันช่วงที่เรามาเป็นช่วงต้นเดือนธันวาไงมันฝนมันหายไปแล้วถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยผมว่า
โอ้โห
น่าจะยากนิดนึงโดยเฉพาะคันนี้ซึ่งเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ไม่ใช่เป็นตัว all wheel drive นะครับพอเป็นขับ2เนี่ยกับเส้นทางตรงนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าทาง Honda เขาคงพิสูจน์มาแล้วว่ากับรถขับเคลื่อน2ล้อบนเส้นทางนี้เนี่ยสามารถไปได้แบบไม่ลำบากอะไรนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราขับมาเกิน10กิโลเมตรแล้วนะครับจะถึงที่จุดชมวิวแล้วเนี่ยที่ลานกลางเต็นท์บ้านห้วยหมีเนี่ยก็ยังไม่เจออุปสรรคใดๆนะครับก็คือสามารถผ่านไปได้แบบสบายๆนะครับเนี่ย แต่อัตราสิ้นเปลืองก็ลดลงไปนะครับจาก 12.8 12.9 กิโลเมตรต่อลิตรลงมาถึง 12.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ตามสภาพเส้นทางเพราะว่าเราต้องใช้คันเร่งค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยอย่างนี้มันเป็นทางชันไง เดี๋ยวไปถึงตรงนั้นเราไปพูดกันถึงบทสรุปของ Honda CR-V คันนี้กันดีกว่าคุณผู้ชม มาครับช่วงนี้พอมีเวลานะเรามาว่ากันถึงรายละเอียดภายนอกและภายในของ Honda CR-V ใหม่คันนี้กันสักนิดนะครับในแง่ของคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือเป็น รุ่น RS ขับเคลื่อน2ล้อนะครับเป็นรุ่นใหม่นะกระจังหน้าเนี่ยก็สไตล์ RS นะครับมีความเป็นสปอร์ตนะครับดูสินะเป็น gloss black ด้วยนะแล้วก็มีนี่ emblem RS สวยงามนะ หลายๆคนเนี่ยที่อยากได้ชุดแต่ง RS นะครับแต่ว่า ต้องไปซื้อตัวขับเคลื่อน4ล้อแล้วก็ขับเฉพาะในกรุงเทพไงตอนนี้เขามีทางเลือกแล้ว แล้วก็ในส่วนของ ล้อแม็กนะครับ เป็นขอบ 19 นิ้วนะครับ เป็นยางขอบ 19 นิ้วด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมี park sensor นะครับ ทั้งหมด 4 จุดนะครับ สัญญาณเตือนนะครับ แล้วก็ด้านหลังอีก 4 จุดนะครับ ส่วนกระจกมองข้างเนี่ย มันสะท้อนแสงนะ กระจกมองข้างเนี่ยก็จะมี blind spot ทั้งซ้ายและขวานะครับ คือเตือนเมื่อ มีรถมาด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นออปชันที่เสริมเข้ามานะครับ แล้วก็ ที่กระจกหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมี กล้อง ADAS นะครับ ซึ่งทาง Honda เรียกว่า Honda Sensing นะครับ ตรงนี้มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านท้ายก็จะมีความสวยงามนะ แล้วก็มี Emblem RS เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับชุดแต่ง RS ทั้งคันนะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการชุดแต่ง RS แต่ไม่ต้องการระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ก็ขับกันอย่างสนุกสนานนะครับ ขึ้นมาที่จุดชมวิวบ้านห้วยหมีนะครับ ซึ่ง ขับเลยจากบ้านสปันขึ้นมานะครับ เส้นทางเนี่ยก็ถือว่าทุรกันดารนะครับทำให้ทริปนี้เนี่ยเราได้สัมผัสกับอรรถรสในการเดินทางที่หลากหลายนะครับ การเดินทางบนทางเรียบนะครับ ทางคดเคี้ยวขึ้นเขาลงเขามาสู่บ้านสปันนะครับ แล้วก็การขับบนทางที่ผมใช้คำว่าเป็นทาง dirt road นะครับ ก็คือทางค่อนข้าง สมบุกสมบันทุรกันดารพอสมควรนะครับ มาถึงจุดชมวิวบ้านห้วยหมีแห่งนี้นะครับ ซึ่งสถานที่ตรงนี้เนี่ย คือนอกจากเป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ขณะที่ในเรื่องของ Honda CR-V คันนี้นะครับ ในวันนี้เนี่ยเขามีการปรับรายละเอียดต่างๆ ที่ผมบอกก็คือเรื่องของการตัดรุ่น 1.5 เทอร์โบออกไปเลยนะครับ ก็คือมีเฉพาะ eHEV เครื่องยนต์ 2.0 นะครับ แรงม้าเท่ากันหมดคือ 207 แรงม้านะครับ 335 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มีการปรับรุ่นย่อยก็คือในส่วนของที่เป็น 3 แถว 7 ที่นั่งเอาออกไปเลยนะครับ แล้วก็ยังคงเหลือเฉพาะรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ eHEV ทั้งหมด 5 รุ่นที่ผมบอกก็คือตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นคือรุ่น E เนี่ยราคา 1,399,000 บาทนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมา ES นะครับ แล้วก็ตัว Hunt ซึ่งเอา ES มาตกแต่งนะครับ แล้วก็ให้เป็นสไตล์ Adventure นะครับ รวมถึงคันนี้ซึ่งเป็นรุ่น RS ตกแต่งในสไตล์ RS นะครับ พร้อมกับราคาที่ 1,659,000 บาทครับ รวมถึงถ้าเป็น RS ที่ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาเท่าเดิมก็คือ 1,729,000 บาทนะครับ โดยภาพรวมของเขาเนี่ยต้องบอกว่าทุกรุ่นย่อยมีการใส่เรื่องของระบบความปลอดภัยมาอย่างครบครันเรื่องของ Honda Sensing เนี่ยเรียกว่าให้มาอย่างเต็มพิกัดครับ แล้วก็ในเรื่องของ Blind Spot ที่ใส่เข้ามานะครับออปชันต่างๆใส่เข้ามานะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากพูดถึงคันนี้ก็คือในเรื่องของระบบขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ แม้ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ แต่เราขับเส้นทางที่สักครู่นี้นะครับ ระยะทาง 13 กิโลเมตรเนี่ยสามารถขึ้นมาได้แบบสบายๆนะ มีบางช่วงที่ต้องเร่งสู้กับ เนินชันนิดนึงนะครับ แต่ สามารถผ่านได้แบบสบายๆนะครับกับเส้นทางตรงนี้นะครับ ดังนั้นโดยภาพรวมของ Honda CR-V คันนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการรถ C segment SUV นะครับที่มีขนาดใหญ่ มีพื้นที่ภายในที่กว้างขวางนะครับออปชันต่างๆ เรื่องของระบบความปลอดภัยช่วงล่างดี เรื่องของการขับขี่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ออปชันต่างๆ ที่ให้มานะครับพร้อมกับทางเลือกทั้งหมด 5 ทางเลือกเนี่ยนะครับรถแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับอย่าง Honda CR-V นะเอาเฉพาะตัว Honda CR-V เลยนะครับเขาอยู่กับตลาดเมืองไทยมานานเกือบเกือบ30 ปีนะครับในวันนี้เนี่ยยังไงก็เรื่องของการดูแลรักษาการซ่อมบำรุงเรื่องของการที่เขาดูแลลูกค้า ผมเชื่อว่าไม่เป็นสองรองใครสำหรับแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยกันเองครับดังนั้นในวันนี้เนี่ยกับ Honda CR-V นะถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการรถ C segment SUV สักคันหนึ่งสำหรับใช้งานในครอบครัวครับคุณผู้ชม